สวัสดีครับ พี่น้องเอฟซีสู่ผู้ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับ ครับ มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันอาทิตย์ล่ะครับ วันอาทิตย์วันพระใหญ่เนาะครับเนาะ ครับ ครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเด้อครับเด้อ กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ ครับ มื้อนี้เฮามาตามต่อเนาะครับเนาะ ครับ ของปู่ตาผ้าขาวครับ ภูมิเจ้าที่เด้อครับเด้อ ครับ ครับ กันนี่ก็เป็นห้องของเพิ่นล่ะครับ สมัยตะกี้เนาะครับเนาะ สมัยโบราณโบราณก็เป็นห้อง เฮาต้องจงห้องไว้ครับ ห้องนี่ก็เข้ามาก็คือในห้อง ห้องหลักๆใหญ่ล่ะครับ ผู้ใดห้ามถมห้ามเฮ็ดหยังครับ เป็นห้องเนาะครับเนาะ ครับ ครับ ห้องตัวนี้ก็สิเข้ามาข้างในพี้ครับ ครับ นั่นครับ นั่นเป็นป่าช้านะครับเด้อครับ นี่คือป่าช้าครับ นี่คือป่าช้าแล้วครับ เขาเจ้าเฮ็ดสร้างเจดีย์เนาะครับเนาะ ครับ เขาเจ้าสร้างเจดีย์ครับ งามๆครับ ก็เข้ามาตรงนี้แหละครับ ปู่เพิ่นก็เข้าเที่ยวมาทางนี้ตลอดครับ ครับ ผู้ใดห้ามเฮ็ดหยังครับ สันมีการถมที่ถมหยังสิขาดสิมีอันเป็นไปเนาะครับเนาะ ครับ อันนี้ก็เป็นความเชื่อของส่วนบุคคลนะครับเด้อ ครับ อันความเชื่อครับ แล้วแต่ผู้ใดสิคิดเนาะครับเนาะ ครับ ก็เป็นห้อง ห้องยาวๆมาตรงนี้ครับ ห้องยาวๆมาก็เข้าไปในวัดเพิ่นครับ สร้างเจดีย์งามๆครับ งบประมาณเพิ่นก็ได้หลายล้านอยู่ครับ ครับ ครับ ตรงนี้ครับ ครับ นี่ก็คือปู่ตาผ้าขาว เพิ่นก็เที่ยวทางนี้ครับ เพิ่นเข้าไปวัดของเพิ่นเนาะครับเนาะ ครับ อันนี้ก็เป็นปกติแถวนี้ก็ เวลายามน้ำมาก็ท่วมหมดอะครับ ก็ถือว่าท่วมมาฮอดพี้แหละครับ ตรงนี้นะครับ ท่วมสูงๆเลยครับ ครับ เฮ็ดหยังก็บ่ค่อยได้ บ่ค่อยสะดวกสบายครับ เพราะว่ามันเป็นที่ลุ่มเนาะครับเนาะ ครับ ครับ อันนี้ก็เป็นความเชื่อของส่วนบุคคลนะครับเด้อ ครับ ครับ บัดนี้มื้อนี้ก็สิมีแนวทางนะครับ แนวทางจากปู่ตาผ้าขาวล่ะครับ มื้อนี้เป็นวันพระเนาะครับเนาะ ก็มีโอกาสดีครับ ทางช่องเกลำไยครับ ทางช่องเสียงยาพาเลาะก็ได้มาขอตัวเลขนำปู่ตาผ้าขาวล่ะครับ ครับ สำหรับงวดที่แล้วก็สิฮู้จักกันเนาะครับเนาะ ก็เห็นกันเพิ่นมาอยู่ครับ นี่ครับ ทางเพิ่นมาครับ ทางเพิ่นมาเรื่อยๆเนาะครับเนาะ ครับ ครับ งวดที่แล้วปู่ตาผ้าขาวเพิ่นก็ให้มาตัวนี้ครับ ครับ งวดวันที่ 16 มีนา 67 แหละครับ ปู่ตาผ้าขาวเพิ่นให้มา 634 เนาะครับเนาะ ครับ 634 ครับ จับสองตัวเพิ่นก็ให้ 63 แหละครับ 43 64 แหละครับ 436เนาะครับเนาะครับสำหรับเลขปู่ตาผ้าขาวงวดที่แล้วครับ ก็ถือว่าใกล้เคียงที่สุดแหละครับ ครับก็ลางคนก็สิเชื่อคำว่า ผีบอกหนคนบอกขึ้นเนาะครับเนาะครับ62ก็อาจจะถือเนาะครับ ครับอันนี้ก็เป็นความเชื่อของส่วนบุคคลนะครับเด้อครับพิจารณาเอาครับ ครับ ทางช่องก็ บ่ได้แนะนำให้เล่นการพนันนะครับครับอันนี้เป็นตัวเลขของเพิ่นครับยืนยันครับ งวดวันที่16มีนาครับครับผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางนะครับเนาะ ตัวเลขงามๆของปู่ตาผ้าขาวนะครับเด้อครับ ครับภูมิเจ้าที่ครับ ครับเข้าไปเบิ่งตัวเลข ตอนนี้ครับกำลังถวายภัตตาหารให้เพิ่น อาหาร ครับ ข้าวต้มนมเนยแหละครับ ให้ปู่ตาผ้าขาวนะครับเนาะมื้อนี้เป็นวันพระครับ ครับเข้าไปเบิ่งตัวเลขนำกันนะครับเด้อบัดนี้จุดธูปนำเพิ่นแล้วครับ
ปรารถนาเด้อปูเด้อจ้า เอามาหนังการเฮ็ดงานก็ขอแล้วขอโชคก็ขอปูแล้วเพิ่นให้แล้วนี่ ใช่ไหม สวัสดีค่ะตั้ง FC ทุกท่านทุกคนค่ะนี่ถูกล่ะค่ะ จุดถูก
ครับตอนนี้ก็ มาถวายอาหารของปู่ตาผ้าขาวนะครับเด้อครับ ครับ เดี๋ยวขอ พรนำเพิ่นล่ะครับ เป็นประจำล่ะครับทุกวันพระเนาะครับเนาะทางช่องเชียงยาพาเลาะก็ได้มาเฮ็ดนำเพิ่น ทุกงวดล่ะครับ เพราะว่าทุกงวดก็มาประจำล่ะครับครับกับเจลำไยเด้อครับเด้อครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับสำหรับเลขปู่ตาผ้าขาวก็สิเห็นนำกันเนาะครับเนาะงวดที่แล้วครับ นี่ครับเพิ่นให้มา634ครับ ครับ แล้วแต่ผู้ใดสิเบิ่งเนาะครับเนาะครับ เป็นความเชื่อของส่วนบุคคลครับ แล้วแต่พิจารณาจับมากับ63 64 34 43นะครับครับตัวเลขงามๆเนาะครับเนาะครับ
งวดนี้เพิ่นก็ให้มาแล้วนี่งามคักบาดนี้
ตัวใดล่ะบาดนี้เอามาเบิ่งนำกัน
สองตัว สองตัวเพิ่นบ่ให้หลาย
อ๋อเพิ่นให้เท่านี้
แม่น12
เอามันก็เข้าล็อกพอดีตอน12ติ
12แล้วก็11แค่นั้น
อ๋อ อ๋อ
บ่มีหลายคู่12 21 11บ่ต้องกลับ
อืม แม่นบ่
จบไม่สองคู่แข็งๆ เพิ่นบ่ให้ลงทุนหลายเอาง่ายๆบาดนี้
อ๋อ
แล้วหันเพิ่นให้
เอาเลขหนึ่งคือยังมางามแท้
แล้วหันเพิ่นให้634เนาะมันหลายตัว
อืม
เดี๋ยวก็ไปจับสื่อ36
เออ
46มันหลาย หัน36 46
มันก็ออก
43ก็ว่าไปซื้อไปมันเป็นหลายคู่เด้ว่าหันซื้อ43นำ46
อืม
36ซื้อลงมา26ก็เลยได้หน่อยนึงพอทึ่นขึ้นนั่นแหละค่ะบ่ได้หลาย
อืม ก็แนวทางเขาบ่ได้วิ่งหกมาแห้งแล้วเนาะอันนี้เพิ่นได้วิ่งสองตัวนี้ แม่นบ่ครับซั่น
อันนี้ก็สิมา21
เออ
11จับใส่กันมีสองคู่
เออ
สองคู่บ่หลายดอกวันกันมันซื้อ11ว่าได้กลับ12 21เนี่ยเป็นสามคู่หนึ่ง
ใส่ดูมาเบิ่งนำดู
พอลงทุนอยู่พอลงทุนอยู่
เลข2เด้อครับเด้อครับเห็นนำกันเนาะครับเนาะ
เลขงามอยู่ค่ะ 21
2 211ครับ
21 21เอาไปจับไปโหลด้คู่เดียวแขนแขน2112
โอ เลข 1 ครับ
กันไว้กัน
เบิ่งไปนำกันนะครับเด้อ
กันไว้กัน11
สำหรับตัวเลข เอาเบิ่งใกล้ๆกันมาเนี่ย นั่นแหละครับตัวเลขที่ปู่ให้มาครับ2กับ1ครับ
21 2112แค่นั้นตัว
211ครับ
11กับตกกันไว้บ่ได้กลับ ตัวเดียวเลข11บ่ได้กลับยาก
สำหรับน้ำต้นไม้ต้นไหลเพิ่นก็บ่มีล่ะครับเพิ่นมาให้ครับ
1221กับกลับไว้
ถ้าเพิ่นออกมาจากธูปแล้วเพิ่นก็สิมาในลักษณะนี้ล่ะครับ ครับถือว่าเสร็จสิ้นเนาะครับเนาะครับ
แต่มันซื้อลงก็จะเป็น20เด้อค่ะมันลง20เท่านั้นละว่าไม่อย่างหลาย
งามๆ แม่นบ่เจ๊
แม่น20 21กันลงคือ20
20เจ๊ว่า เอา เลข20นี่เจ๊มักยุ่นบ่
แม่น20 เนี่ยละค่ะมันมา20
เจ๊
21ของปูมีเท่านี้
ติดศูนย์ไว้เลย แม่นบ่
ติดสองตัว
ติด2ติเอา
21 20นะ 21เท่านี้ละ11 นั่นเป็นตัวกันซื้อดอก11
21 20เอา เอา ฟันธงฟันธงเลย
20กับ21เท่านี้สองคู่
อันตัวนี้เลขเกลำไยมักนี่
อันมันก็มาเข้ากับตัวล็อกตัวคำนวณนั่นละเลขสอง
เออเลขคำนวณเต้
มันเข้าคำนวณพอดี
โอ้เอายืนยันเลย
ก็ไปจับเหรียญล่องเบิ้งเนาะผู้มักกับผู้ว่ามักกับผ่านได้ค่ะแนวทางเนาะมันก็มีเขาไม่รุด
ครับ <laughs> ก็แม่นธรรมดาละ
แนวทางมันก็เป็นไปได้
เอาปู
แต่ว่า
นี่ ปูเพิ่นให้มาจักงวดแล้วตอนนี้
เฮ้ยเพิ่นใหายทุกงวดตัวค่ะที่คิ
ทุกงวดติ
ดคักๆคือเพิ่นใหายทุกงวดอยู่
เพิ่นให้ทุกงวดอีหลีบ่
แม่นใหายทุกงวด
ให้ทุกงวด
มันอยู่กับผู้เสือนผู้ดวงสีได้บอกง่าย
การเลขนี่เนาะเลขบ่แม่นเลขล็อกเลขคำนวณเนาะ
มันอยู่กับดวงเพิ่นสิให
มันเป็นเลขของ
้
ภูมิเจ้าที่
ภูมิเจ้าที่เพิ่นสิให้ไปบอกแม่ป้า63แม่ป้าก็ไปซื้อ62
นั่นเห็นบ่
เพิ่นก็ได้
ก็ได้
เลขถูก
ซาสิได้
เลขถูกมันมา63เพิ่นก็ไปซื้อ62 63เนี่ยเพิ่นก็ได้
เพิ่นก็ได้นั่นบ่
แม่น
โอ้ย
มันอยู่กับปู่เพิ่นสิให้ผู้ใด
แม่นๆ
อยู่กับปู่เพิ่นสิให้ผู้ใดเนาะ งวดนี้เพิ่นให้21
21เนาะงวดนี้
แต่ว่าเจลำไยเลยว่าลงไปเป็น20
เอา20
กันไว้ซื้อๆดอก20เขามัก
มันต้องซื้อขึ้นซื้อลงอยู่แล้วเลขน้อยๆเองเนาะ
เขามักก็ตามบ่มักกะผ่านได้เด้อแนวทางตัวเลขเนาะ
เลขน้อยๆ ครับ
เสี่ยงดวงเบิ่งบ่หลายคู่ดอก ไปจับลอตเตอรี่น้ำปูไว้อยู่ดอก
แม่นอยู่หาเบิ่งลอตเตอรี่เด้อ
21สิไปเอา21นี่ล่ะ
21กับ11นำแน่ เลขบ่ไปหน้ามาหลังเนาะเลข11นี่
หนึ่งกับกันไว้ก็ได้บ่ได้กลับเนาะ
เลข11งามๆเด้อ ครับเขียนนำกันเนาะครับเนาะครับ
แนวทางตัวเลขของปูก็เห็นและค่ะเป็นเลขถูกเนาะแต่ว่าเลขอยู่เทิงต้นเพิ่นนี่เดี๋ยวหาเบิ่งอีกก่อนเพิ่นสิให้เห็นบ่
มื้อนั้นก็ไปเห็นอยู่นี่ ม
มื้อใด วันใด
ื้อวานนี่มาขอเอ้ยมื้อวันศุกร์มาขอเลขลาว เลขลาวปู่ก็แม่นเด้อ เลขลาวปู่ให้ก็แม่นอันนี้ไปจับลาวก็ได้เด้อครับ11นี่
เล่ามื้อใด
มื้อวันจันทร์มื้ออื่นนี่ ครับเบิ่งไปนำกันเด้อครับเด้อเลขลาวก็ได้ครับปู่เพิ่นให้ครับ
01ตัวไหนอยู่ต้นไม้นี่
แม่นบ่
01
ข้อยเห็น13มื้อนั้น13โอ้ปู่ให้มาคักๆครับครับครับแม่นอีหลีครับ
แต่ว่า
อันนี้เป็นความเชื่อเด้อครับเด้อ
ก็มีเกียรติอยู่เด้
หืม
มีเกียรติอยู่เนี่ยล่ะ มัน
เจ็ดติดยืนบ่
บ่หนึ่งกับเกียรติมันเป็นคือเลขหนึ่งเป็นคือเลขเกียรติเนาะ
อืม
01 07หน่อยๆดำๆนี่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 เห็นบ่นี่ นี่
อืมเต็มๆเลยเนาะ
01บ่01กับ 07ไม่เท่านี้ล่ะลองเบิ่ง
อืม
ปู่ก็ให้มาแล้วละหนึ่งอยู่หั่นหนึ่งกับสอง
อืม
หนึ่งกับสองนี่แหละเอาศูนย์ไปใส่อีกตัวหนึ่ง012
ครับสำหรับเลขตัวเลขของปู่ตาผ้าขาวเด้อครับเด้อครับงวดวันที่1เมษายน67ล่ะครับ เพิ่นได้ออกมาแล้วครับสำหรับเลขธูปของเพิ่นครับ นี่ยืนยันแล้วครับเนาะเลขธูป211ครับ นี่ เป็นตัวเลขครับตัวเลขที่งามๆครับจับมาแล้วครับ21 20ครับ20 20ซื้อขึ้นซื้อลงครับซื้อขึ้นซื้อลงซื้อขึ้นไปก็ สิเป็น11คือเก่าล่ะครับ1221ซื้อกลับไปกลับมาครับครับตัวเลขงามๆนะครับเด้อเอามาตอนมาฝาก FC สุขุสุขคนครับ ขอให้ FC สุขๆหมานๆสุขุสุขคนนะครับเด้อสาธุสาธุปู่ตาผ้าขาวครับงวดนี้ครับมาแท้ ล้านเปอร์เซ็นต์ปู่ว่าครับ ยืนยันเนาะครับเนาะครับสำหรับตัวเลขครับ ก็เห็นนำกันเนาะครับเนาะครับครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายล่ะครับทางช่องเชียงยาพาเลาะก็ ขอให้ FC อยู่ดีมีแห้งเด้อครับเด้อครับ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยครับ ครับพ้อกันใหม่เนาะครับเนาะคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ